แป้ง นี่ แป้งนี่แป้งมานี่ก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแป้ง
พี่กัน ปล่อยไปพี่กันพี่กันปล่อย
ไม่ปล่อยพี่ไม่ปล่อย
ปล่อยไปฮะพี่กันปล่อย
ไม่ปล่อย ไม่มาคุยกันก่อนสิ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยพี่
แป้งแป้งจะตะโกนทำไมเนี่ยฮะ
ก็ปล่อยไปสิ
ไม่ปล่อยก็ไม่เอา
ปล่อยพี่กันปล่อย
ไม่ปล่อยเรามาคุยกันก่อนไม่เอา น้ำอบมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
แล้วมันแบบไหนเหรอพี่ก้าน
พี่อบ พี่การเปล่านะ เราสองคนแค่เล่นกัน
เราสองคน เล่นกันเหรอ
พี่อบ
แป้ง
อย่ามาเข้าใกล้แป้งนะพี่การ ไปไกลๆเลย
แป้งพี่ขอโทษนะ
ข้าต่างหาก ที่ต้องขอโทษทุกคน แป้ง พี่ผิดเอง น้ำอบ พี่ผิดเอง พี่อธิบายได้ พี่เป็นคนขอให้ก้านคุยความลับกับแป้ง แต่ตลอดเวลาพี่ก็คอยดูอยู่ พี่เป็นพยานได้ว่า มันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบน้ำอบเข้าใจอ่ะ
อะไรนะ พี่พงษ์ เป็นคนให้พี่การ มาคุยเรื่องพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
พอกันที ฉันขยะแขยงทุกคนนั่นแหละ อีแป้ง คนที่โสโครกที่สุดก็คือแกนั่นแหละ แกคิดงาบคุณประหลัดฉันยังพอเข้าใจนะ แต่นี่แกเอาตัวของแก มาถวายพี่ก้านถึงในบ้านแบบนี้มันคืออะไร พี่ก้านคือคนที่แกเร่งรัดให้ฉันแต่งงานด้วยไม่ใช่เหรอแป้ง อ๋อ หรือที่จะให้ฉันรีบแต่งเข้าบ้าน เขาจะได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แกกับพี่ก้านจะได้มุดมุงกันง่ายๆแบบนั้นใช่ปะ เร็วที่สุดเลยอะแป้ง นับตั้งแต่วันนี้นะ ฉันขอตัดขาดการเป็นพี่เป็นน้องกับแกตลอดไป
น้ำอบ น้ำอบ